สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel นะครับ ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตแล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การใช้ Photoshop กันต่อนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไม้บรรทัดนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือนะครับที่ถือว่ามีประโยชน์ในการออกแบบดีไซน์ด้วยโปรแกรม Photoshop เป็นอย่างมากนะครับสำหรับการเรียกใช้ไม้บรรทัดนะครับ สามารถใช้เมนู View นะครับ แล้วก็คลิกเลือกไปนะครับที่ Ruler นะครับ หรือจะใช้ Ctrl R ก็ได้ กด Ctrl ที่คีย์บอร์ด แล้วก็กดตัว R กด 1 ครั้งนะครับ Ctrl R 1 ครั้งเป็นการแสดง กด Ctrl R ซ้ำเป็นการซ่อนนะครับ ลองดูนะครับ ตอนนี้ผมเรียก ไม้บรรทัดออกมาเรียบร้อยนะครับ วิธีการใช้ไม้บรรทัดนะครับ อย่างที่บอกว่า มันมีประโยชน์กับการใช้สำหรับการออกแบบ เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะมาดูกันว่าใช้ออกแบบยังไงนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานดูดีมากขึ้นนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย เราจะเทสีให้กับ background ซะก่อนนะครับ เพราะว่าดูสีขาวแล้วก็จะดูแบบธรรมดาเกินไปนะครับ เราคลิกเลือกไปในส่วนของ foreground ก่อนนะครับ เพื่อไปกำหนด สีให้กับ สี background ที่เราจะใช้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็น สีฟ้าก็แล้วกันนะครับ จากนั้นนะครับเราไปคลิกที่ Paint Bucket Tool รูปถังสีตรงนี้นะครับ แล้วก็นำเมาส์มาคลิกที่พื้นที่ Background ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ Background ก็กลายเป็นสีฟ้า ในส่วนของ Background ในตรงบริเวณ Layer นะครับ ก็เป็นสีฟ้าตามที่เราเทไปนะฮะ จากนั้นนะครับ เราก็จะเริ่ม ทดลองนะครับ สร้างเป็นกรอบขึ้นมา โดยใช้ selection ชุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะใช้เป็น rectangular marquee tool นะครับ ขั้นตอนที่เราจะ สร้างกรอบนะครับ เพื่อไม่ให้กรอบเนี่ยไปปนกับ background เพราะฉะนั้นเราจะต้อง คลิกที่ปุ่ม create a new layer ซะก่อนนะฮะ เพื่อสร้าง layer เปล่าๆขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปคลิกเมาส์เลือก rectangular marquee tool ตรงนี้นะครับ พอได้แล้วนะครับ ก็ มาคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลาก นะฮะ ลากเสร็จเราก็ปล่อย เราก็จะเห็นว่า จะปรากฏเป็น selection แบบนี้ขึ้นมา ตอนนี้ทำงานอยู่กับ layer ที่ 1 นะครับ ผมสลับเอาสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ คลิกลูกศรตรงนี้จะสลับได้ระหว่าง foreground กับ background นะครับ ตอนนี้ผมจะเอาสีน้ำเงิน เทลงไปใน selection ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ เราได้กรอบสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปนะครับเราจะทำการยกเลิก selection ที่ล้อมรอบกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ออกไปนะครับ เรากดปุ่ม Ctrl D นะครับ selection ก็จะถูกยกเลิกไป ตอนนี้ก็ คงเหลือแต่กรอบสี่เหลี่ยม สีน้ำเงินแบบนี้นะครับ แล้วเราจะมาใช้ไม้บรรทัดทำอะไรกับกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าในบางครั้งนะครับ เราต้องการที่จะวาง วัตถุหรือว่า Object เนี่ยนะครับ ในแนวตั้งและก็แนวนอนเนี่ยให้มีระยะห่างระหว่างขอบเนี่ยมาถึงตัววัตถุเนี่ยให้เท่าๆกัน ถ้าหากว่าเราไม่มีไม้บรรทัดนะครับ เราใช้วิธีการกะเนี่ยบางทีมันก็ไม่แม่นยำนะฮะแล้วก็ค่าที่ได้เนี่ยบางทีก็ไม่ตรงกับความต้องการที่เราอยากจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม้บรรทัดก็จึงเข้ามามีบทบาทในเรื่องเหล่านี้นะครับ มาดูในส่วนของไม้บรรทัดกันเลยครับ บนไม้บรรทัดเนี่ยนะครับจะมีทั้งแนวตั้งนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็แนวนอนจะอยู่ทางด้านบนนะครับ ลองคลิกเมาส์ขวาบนไม้บรรทัดนะครับ คลิกเมาส์ขวานะ พอคลิกเมาส์ขวาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นค่าที่เขามีมาให้ สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะให้เป็นพิกเซลเป็นนิ้วเป็น เซนติเมตรนะครับ ก็แล้วแต่เราจะใช้งาน ตรงนี้หากว่าเราใช้งานในการออกแบบพวกป้ายโฆษณาอะไรพวกนี้ หน่วยที่ใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าจะเข้าใจได้ง่ายนะครับ เราก็เลือกเป็นเซนติเมตร ตอนนี้ก็จะเห็นว่า หน่วยของไม้บรรทัด ทางด้านบนแล้วก็ทางด้านซ้ายเนี่ยหน่วยก็จะกลายเป็นเซนติเมตรแล้วนะครับ ตัวเลขก็จะดูง่ายๆ เข้าใจได้ง่ายแบบนี้นะครับ ทีนี้ เราบอกว่า เราต้องการนะครับที่จะให้ขอบทางด้านบนเนี่ย มาถึงตัววัตถุเนี่ยมีความกว้าง1เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยจะเรียกว่าเส้นไกด์นะครับ เส้นไกด์เนี่ยให้เรา คลิกเมาส์ค้างบนไม้บรรทัดนะครับ แล้วก็ลากลงมา จะมีเส้นติดลงมา สังเกตนะครับ ให้ลากเส้นไกด์เนี่ยไปตรงหน่วยที่เราต้องการ เช่นตรงแนวนอนตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า หน่วยที่เราต้องการก็คือ1เซนติเมตรเพราะฉะนั้นตั้งแต่0ถึง1ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ จะลากเส้นไกด์เนี่ยมาพักเอาไว้ตรงนี้ตรง1เซนติเมตร ต่อมาครับส่วนที่เป็นแนวตั้งนะครับ เราก็ต้องการที่จะ ให้ระยะห่างจากขอบจนถึงวัตถุ มีค่าเป็น1เซนติเมตรเช่นเดียวกัน เราก็นำเมาส์ไปคลิกที่ ไม้บรรทัดนะครับ คลิกเมาส์ค้างไว้แล้วก็ลากเข้ามานะ ก็มาชนที่1เซนติเมตรจาก0ถึง1นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเราก็จะได้ขอบจนถึงตรงนี้นะครับมีค่า1เซนติเมตรแล้วก็ขอบนี้นะครับจนถึงตรงนี้มีค่า1เซนติเมตรเช่นเดียวกันทีนี้เราก็จะขยับ วัตถุนะครับหรือว่ากรอบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับมาไว้ให้ตรงค่า1เซนติเมตรเราก็คลิกเมาส์1ครั้งนะครับไปที่วัตถุหลังจากนั้นก็คลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากนะครับ แล้วก็เอามาชนกับเส้นไกด์ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะเห็นว่าค่าที่เราได้จาก ขอบทางด้านบนจนถึงตัววัตถุแล้วก็ขอบทางด้านซ้ายจนถึงตัววัตถุเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากันแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเกิดปัญหาขึ้นกับทางด้านขวานะครับเพราะเราจะเห็นว่าทางด้านขวาเนี่ย ค่าของตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้อยู่พอดีตรงขอบใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดเราก็ต้องมานั่งนับซึ่งมันเสียเวลานะครับเรามีวิธีการง่ายๆนะครับโดยการตั้งศูนย์นะครับ นำเมาส์นะครับวางไว้ตรงมุมตรงนี้เลยนะเป็นรอยต่อระหว่างไม้บรรทัดแนวตั้งกับแนวนอนเนี่ยนะครับ คลิกเมาส์ค้างนะครับ แล้วก็ลากนะผมขอคลิกซ้ำนะครับเนื่องจากว่า โปรแกรมบันทึกวิดีโอของผมเนี่ยมันต้องคลิกซ้ำไม่เช่นนั้นแล้วมันก็จะไม่ทำงานนะครับก็ต้องบอกไว้ตรงนี้ก่อนว่าทำไมบางครั้งคลิกไปแล้วไม่มีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นนะ โอเคผมคลิกเมาส์ค้างนะครับ แล้วผมก็ลากมาจะเห็นว่ามีบวกที่เป็นเส้นแนวตั้งแล้วก็แนวนอนติดขึ้นมาแบบนี้นะแล้วเราก็มาปล่อยตรงมุมครับ ตรงมุมเลย พอปล่อยตรงมุมแล้วจะเห็นว่าก็จะมีเลขศูนย์ปรากฏขึ้นมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้ครับช่วยให้เราทำงานได้ง่ายนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าหากว่าเราจะวัดจากขอบตรงนี้ถึงตรงนี้เป็น1เซนเราก็นำเมาส์ มาที่ไม้บรรทัดทางด้านซ้ายนะครับคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากมา แล้วก็มาปล่อยที่ตัวเลข1เซนติเมตรตรงนี้ครับจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะ โอเคส่วนทางด้านล่างนะครับ เราก็บอกว่าเราต้องการจะเว้นตรงนี้ถึงตรงนี้1เซนเช่นเดียวกันนะครับเราก็นำเมาส์ไปคลิกที่ไม้บรรทัดทางด้านบนนะคลิกเมาส์ค้างไว้ครับ แล้วก็ลากลงมาฮะ จากนั้นนะครับอ๋อโทษทีนะครับเดี๋ยวเราปล่อยเส้นไกด์ตรงนี้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ตั้งศูนย์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปตั้งกันนะครับ วิธีการตั้งศูนย์ทางด้านล่างนะครับก็ไม่แตกต่างจากการตั้งศูนย์ทางด้านบนนะครับก็คือไปบริเวณพื้นที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากลงมานะครับจนกระทั่งเอารอยต่อ จุดตัดนะครับไปไว้ที่มุม นะแล้วก็ปล่อย ตอนนี้ศูนย์ก็อยู่ตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าตรงนี้คือศูนย์นะครับก็คือส่วนของขอบไปถึงตรงนี้ก็คือ1เซนเพราะฉะนั้นเราก็นำเมาส์ไปวางบนเส้นไกด์อีกครั้งหนึ่งคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากลงมาให้ตรง1เซนนะครับ แล้วก็ปล่อยแค่นี้เองครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ส่วนที่เป็นขอบ ของทั้ง 4 ด้านเลย ตอนนี้ก็จะมีค่า1เซนติเมตรเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า พอเรามีไม้บรรทัดกับเส้นไกด์เข้ามาช่วยเนี่ย ก็จะช่วยให้เราทำงานได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เส้นไกด์นะครับ เราสามารถสร้างได้ไม่จำกัด ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะ เราคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากนะครับ เราคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลาก อย่างเช่นต้องการซอยเป็นเซนติเมตรหลายๆเส้นแบบนี้นะครับ เราก็ลากไปได้เลยนะครับ จะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนสามารถทำได้นะครับ คลิกเมาส์ค้างแล้วก็ลากลงมานะครับ แล้วก็ตัวของเส้นไกด์เองเนี่ย ถ้าเราบอกว่าตัวของสีที่เป็นสีพื้นเนี่ยเป็นสีเดียวกับเส้นไกด์เลย เราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงเนาะ เราก็ double click ไปที่เส้นไกด์นะครับ พอ double click ไปที่เส้นไกด์เสร็จนะครับ เราก็ไปเลือกสีของเส้นไกด์ได้ตรงนี้นะ เลือกเป็นสีชมพู กดโอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เพียงเท่านี้ครับ เส้นไกด์ก็จะเปลี่ยนสีแล้วก็ช่วยให้เราทำงานได้มากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ และเมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราบอกว่าเราไม่ต้องการเส้นไกด์เหล่านี้แล้วงานของเราเสร็จสมบูรณ์ complete เรียบร้อยนะครับ เราสามารถเคลียร์เส้นไกด์ได้นะครับ ใช้เมนู View นะครับ แล้วเลือก clear guide นะครับ ตอนนี้เส้นไกด์หายไปหมดเรียบร้อยแล้ว วิธีการเคลียร์เส้นไกด์ก็ง่ายๆแบบนี้แหละครับ ทั้งหมดนี้นะครับ คือเรื่องราวของการใช้ไม้บรรทัด แล้วก็เครื่องมือที่เกี่ยวข้องที่ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม Ninetechno Channel นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีคำถามใดๆเหมือนเช่นเคยครับ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับ วันนี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ